إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเป็นเสบียงที่ดียิ่ง และจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกท่านได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะตะซาวะดู และพวกเจ้าทั้งหลายจงตระเตรียมเสบียงฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาและแท้ที่จริงเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือความยำเกรงวัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบและพวกเจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวต่อข้าโอบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาคิดและใคร่ครวญท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับพวกเรา ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในช่วงวันเวลาที่มีความประเสริฐ วันเวลาที่ดีงามวันเวลาแห่งการตักตวงคุณงามความดีนั่นก็คือช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เพราะนี่คือวันเวลาที่มีความจำเริญพรวันเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความพิเศษให้ความดีงามให้บารอกะห์ฉะนั้นเมื่อพวกเรามีชีวิตอยู่ในช่วงวันเวลาเหล่านี้เราจงตักตวงเราจงเร่งรีบในการฉกฉวยโอกาสในการทำความดีด้วยกับหัวใจของเราด้วยกับเรือนร่างของเราเพื่อที่เรานั้นจะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเพื่อที่เราจะได้รับกับความสำเร็จและก็ชัยชนะท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและหนึ่งจากคุณลักษณะพิเศษของสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงคัดสรรวันและเวลาเหล่านี้และทำให้วันและเวลาเหล่านี้มีความประเสริฐเหนือกว่าวันและเวลาอื่นๆตลอดทั้งปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสาบานต่อสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวัลฟะจริวะลายาลิลอัชรอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าข้าขอสาบานต่อเวลารุ่งอรุณและขอสาบานต่อค่ำคืนทั้งสิบซึ่งท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาและบรรดานักอธิบายอัลกุรอานอีกหลายต่อหลายท่านอธิบายบอกว่าค่ำคืนทั้งสิบนั้นหมายถึงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ประการที่สองไม่มีการทำความดีงามในวันใด ที่บ่าวจะทำไปแล้วจะทำให้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักและมีความประเสริฐมากยิ่งไปกว่าการทำความดีในช่วงวันและเวลาของสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ดังหะดีษที่ปรากฏจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้รายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามามินอายามินอัลอามัลุศศอลิฮุฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิลอายามท่านรอซูลบอกไม่มีวันใด ที่บ่าวจะทำความดีแล้วเป็นที่อัลลอฮฺตะอาลารักมากที่สุดและความดีงามนั้นจะเป็นที่รักณที่อัลลอฮฺตะอาลามากยิ่งที่สุดยิ่งไปกว่าการทำความดีในช่วงวันทั้งสิบนี้กาลูยารอซูลัลลอฮ์วะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลครับแม้กระทั่งว่าจะเป็นการออกไปต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์กระนั้นหรือการทำความดีในช่วงสิบวันแรกยังมีความประเสริฐมากกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์แม้กระทั่งการออกไปต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ก็ตามการทำความดีในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์มีความประเสริฐและเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากยิ่งเสียกว่าอิลลารอจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญิอมินซาลิกะบิชัยนอกเสียจากคนคนหนึ่งที่เขาออกไปพร้อมตัวของเขาและทรัพย์สินของเขาและไม่มีสิ่งใดกลับมานั่นหมายความว่าเขาได้ตายชะฮีดในสมรภูมิรบนั่นเองประการที่สาม ในช่วงวันและเวลาเหล่านั้นเป็นช่วงวันและเวลาที่มีการงานที่มีความสำคัญถูกรวมเอาไว้ในวันต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการทำฮัจญ์การจ่ายซะกาตการเชือดสัตว์ในพิธีฮัจญ์ที่ถูกเรียกว่าอัลฮัจญ์และการเชือดอัลอุฎฮิยะห์หรือการเชือดกุรบานและยังมีการงานอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นการงานที่เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นอิบาดะห์อันยิ่งใหญ่ที่ทำไปแล้วจะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอิบาดะห์เหล่านั้นทั้งหมดต่างถูกกำหนดให้กระทำขึ้นในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ประการที่สี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดหนึ่งในหลักการปฏิบัติขั้นพื้นฐานของอิสลามคือการทำฮัจญ์โดยที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงกำหนดการทำฮัจญ์ให้กระทำในเดือนซุลฮิจญะห์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นเริ่มตั้งแต่วันที่แปดนั่นคือวันที่แปดคือวันตัรวียะห์ที่ถูกเรียกว่ายอมุตตัรวียะห์วันที่แปดของเดือนซุลฮิจญะห์วันที่บรรดาคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์จะมุ่งหน้าออกจากนครมักกะห์ไปค้างแรมที่ทุ่งมีนา และในวันนั้นจะเป็นวันที่คนที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์จะเริ่มการกล่าวตัลบียะห์หมายถึงการกล่าวคำตอบรับคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการกล่าวว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยกลับบัยชะราลับบัยกลาชะรีกะละกะลับบัยกอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะลักและหลังจากวันที่แปดคือวันที่เก้านั่นคือวันอาราฟะห์วันที่บรรดาผู้ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์จะไปทำการวูกูฟณที่ทุ่งอาราฟะห์ในวันนั้นและวันนั้นคือวันที่มีความประเสริฐมากที่สุดบนหน้าพื้นแผ่นดินนี้และสำหรับคนที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์วันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์ศาสนาจึงส่งเสริมให้มีการถือศีลอดในวันดังกล่าวตรงกับวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์ดังที่ครั้งหนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามถึงการถือศีลอดในวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์บอกว่าท่านรอซูลจึงตอบบอกว่ายุกัฟฟิรุสซะนะตัลมาฎิยะตะวัลบากียะห์การถือศีลอดสำหรับผู้ที่ไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ในวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นคนคนนั้นจะได้รับการอภัยโทษถึงสองปีคือปีปีที่ผ่านมาและปีหน้าที่กำลังจะมาถึงและหลังจากวันที่เก้าคือวันแห่งการเชือดและวันแห่งการเชือดคือวันที่สิบนั่นคือวันอีดนั่นคืออีดุลอักบัรนั่นคือวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อาซะมุลอัยยามอินดัลลอฮ์ยามุนนะฮริวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือวันแห่งการเชือดนั่นคือวันอีดนั่นคือวันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความประเสริฐเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความดีงามของช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งพวกเราทุกคนกำลังใช้ชีวิตอยู่ในช่วงวันและเวลาเหล่านี้นั่นหมายความว่าเราจะต้องถามตัวของพวกเราว่าระยะเวลาของวันเหล่านี้ที่ผ่านพ้นมาพวกเราใช้ชีวิตกันเช่นใดในวันเวลาเหล่านี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับพวกเราใช้ชีวิตในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ประหนึ่งเหมือนกับวันอื่นๆในรอบปีหรือเปล่า หรือพวกเรารู้ถึงความประเสริฐรู้ถึงความดีงามรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของการงานที่ถูกกระทำในวันและเวลาเหล่านั้นโดยที่เรามุ่งมั่นในการทำความดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าเรารีบเร่งในการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือหัวใจของเรามันยังเย็นชาไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรมีหนำซ้ำในบางครั้งคนในสังคมกลับมุ่งให้ความสำคัญกับเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์กับตัวเรายุ่งอยู่กับเรื่องที่เป็นการด่าทอ ยุ่งอยู่กับเรื่องที่เป็นการให้ร้ายป้ายสีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดในเรื่องที่พูดไปแล้วไม่เกิดประโยชน์แถมทำให้เกิดผลร้ายตามมาเช่นการพูดและการโต้แย้งกันในเรื่องของเดือนซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับมันเป็นสิ่งที่จะขวางกั้นไม่ให้เรากระทำคุณงามความดีในช่วงวันเวลาอันประเสริฐนี้ท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวบอกว่าฮัดดิซุนนาส บิมายะอาริฟูนพวกท่านทั้งหลายจงพูดกับผู้คนในสิ่งที่พวกเขารู้ในสิ่งที่สติปัญญาของพวกเขาสามารถที่จะหาความเข้าใจในสิ่งที่พวกท่านพูดได้อายุกัซซิบุอะตุฮิบบูนะอัยยุกัซซิบัลลอฮ์อะตุฮิบบูนะอัยยุกัซซิบัลอัยยุกัซซะบัลลอฮุวะรอซูลุฮูพวกท่านชอบหรือว่าชอบหรือที่จะให้คนปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ปฏิเสธต่อรอซูลของพระองค์อันเนื่องมาจากการที่พวกเราสอนหรือพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถที่จะหาความรู้และความเข้าใจในสิ่งที่สอนได้ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับหน้าที่ของพวกเราคืออะไรพี่น้องหน้าที่ของพวกเราที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่เราจะต้องทำความดีในช่วงสิบวันนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดถ้าพี่น้องลองมองดูคนในสังคมสิครับคนที่เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเมื่อเข้าสู่ช่วงเทศกาลเมื่อช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีการจัดงาน คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาจะตระเตรียมเสบียงเขาจะตระเตรียมสินค้าเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมทั้งกายทั้งแรงกายทั้งแรงใจทั้งสินค้าเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่จะฉกฉวยโอกาสในการที่จะขายสินค้าให้ได้มากๆในช่วงเวลาเหล่านั้นนั่นคือคนที่มุ่งมั่นอยู่กับดุนยา แต่คนที่มุ่งมั่นอยู่กับโลกอาคิเราะห์เขาจะต้องเห็นความประเสริฐของช่วงวันเวลาเหล่านี้เขาจะต้องฉกฉวยวันเวลาเหล่านี้ในการทำคุณงามความดีในการหันหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเตรียมเสบียงในวันที่เขาจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ปัญหาคืออะไรพี่น้องแต่ปัญหาคือหัวใจของเรา อีหม่านมันอ่อนสองปัญหาคือความผิดที่มันหมักหมมอยู่ในตัวของเราสองสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่มันจะคอยขวางกั้นไม่ให้เรามุ่งมั่นในการทำคุณงามความดีในช่วงวันเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยกเกียรติให้แก่วันเวลาเหล่านั้นแต่มันก็ยังไม่สายแต่เป็นน้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเพราะชีวิตของเรายังมีอยู่ในดุนยาเพราะลมหายใจของเรายังคงหลงเหลืออยู่เพราะวิญญาณของเรายังคงอยู่ในร่างฉะนั้นยังคงหลงเหลือวันเวลาแห่งความประเสริฐเหลืออีกในเดือนซุลฮิจญะห์ฉะนั้นเราอย่าได้ปล่อยให้วันเวลาเหล่านี้มันผ่านเลยไปเราเคยมุ่งมั่นในเดือนรอมฎอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสิบคืนสุดท้ายเพราะนั่นคือสิบคืนที่ประเสริฐที่สุดแต่นี่คือสิบวันที่มีความประเสริฐในช่วงเวลากลางวันมากที่สุดดังนั้นเราอย่าปล่อยให้เวลาเหล่านี้ผ่านเลยไปเราจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆขอดุอาให้มากๆอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆกลับเนื้อกลับตัวขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งรักษา สิ่งที่เป็นวาญิบสิ่งที่เป็นฟัรดูเพราะสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักมากที่สุดเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่เป็นหะดีษกุดซีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่ามาตะกรบะอิลัยยะอับดีบิชัยอินอะฮับบะอิลัยยะมิมมัฟตรัตุอะลัยฮิไม่มีสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดที่บ่าวของข้าจะปฏิบัติแล้วจะทำให้ข้ารักเขามากที่สุดยิ่งไปกว่าสิ่งที่ข้าได้กำหนดให้แก่เขาว่านั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เจ้าจะต้องปฏิบัติดังนั้นหนึ่งในสิ่งที่มีความจำเป็นที่เราสามารถที่จะรักษาให้ดีที่สุดในช่วงสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นก็คือการรักษาญะมาอะห์รักษาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดห้าเวลาเพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักพวกเรามากที่สุดทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยความนอบน้อมทำด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหวังความเมตตาความโปรดปรานจากพระองค์และกลัวการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับยังมีการงานอีกชนิดหนึ่งที่เป็นการงานที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งและเป็นการงานที่ถูกกำหนดให้กระทำในช่วงต้นของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นก็คือการกล่าวตักบีรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าลิยัชฮะดูมานาฟิอะละฮุมเพื่อที่พวกเขาจะได้เป็นพยานในสิ่งที่จะเกิดประโยชน์แก่พวกเขาวะลิยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามิมมะอลูมาตและเพื่อที่พวกเขาจะได้รำลึกถึงพระนามของพระผู้เป็นเจ้าพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงวันเวลาที่เป็นที่รู้กันนั่นก็คือสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์และอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้อีกว่าวะซกุรุลลอฮะฟีอัยยามิมมะอดูดาตและพวกเจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันต่างๆที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้เป็นการเฉพาะนั่นหมายถึงวันอัยยามุตตัชรีกคือวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นหมายถึงสามวันหลังจากวันอีดและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้อีกว่าอัยยามุตตัชรีกี อายามุอักลินวะชุรบินวะซิกริลลาห์สามวันหลังจากวันอีดที่ถูกเรียกว่าอายามุตตัชรีกนั่นคือวันแห่งการกินวันแห่งการดื่มและการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านรอซูลกล่าวไว้ในอีกหะดีษหนึ่งบอกว่าฟะอักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีลิวัตตักบีริวัตตะฮมีดดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในวันเหล่านั้นให้มากๆจงกล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัรให้มากๆจงกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ในวันเหล่านั้นให้มากๆโดยเหตุนี้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรและท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมท่านทั้งสองเดินไปยังตลาดในยุคสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านก็กล่าวตักบีรและเมื่อผู้คนได้ยินเสียงการกล่าวตักบีรของซอฮาบะห์สองท่านคนในตลาดก็กล่าวตักบีรดังนั้นนี่คือการงานที่พวกเราสามารถจะกล่าวได้ในช่วงสิบวันแรกรวมไปถึงสามวันหลังจากวันอีดนั่นก็คือสิบสามวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์โดยมีสำนวนดังต่อไปนี้โดยที่เราสามารถจะกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรสองครั้งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดหรือกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดหรือสำนวนที่สามกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรกะบีราวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีราวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตันวะอะซีลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับและบทบัญญัติเกี่ยวกับการกล่าวตักบีรในช่วงต้นของเดือนซุลฮิจญะห์มีสองประการด้วยกันประการแรกถูกเรียกว่าอัตตักบีรุลมุตลักแปลว่าการกล่าวตักบีรที่สามารถกระทำได้ตลอดสิบสามวันตั้งแต่เข้า วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ตราบเรื่อยไปจนกระทั่งถึงเวลาอัสรของวันที่สิบสามของเดือนซุลฮิจญะห์ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนตักบีรที่สองถูกเรียกว่าอัตตักบีรุลมุกัยยัดแปลว่ามีการระบุเวลาเอาไว้ตายตัวนั่นหมายถึงการกล่าวตักบีรหลังจากละหมาดฟัรดูห้าเวลาเริ่มต้นตั้งแต่เวลาละหมาดซุบฮ์ของวันที่เก้านั่นหมายถึงวันอาราฟะห์ของเดือนซุลฮิจญะห์ห้าวันเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่สิบสามนั่นก็คือวันที่เก้าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองและสิบสามนี่แหละท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือความดีงามอันยิ่งใหญ่ที่พวกเราสามารถกระทำได้ในช่วงสิบวันแรกรวมไปถึงสามวันหลังจากวันอีดนั่นคือการกล่าวตักบีรเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านทั้งหลายจงให้การยิ่งใหญ่ให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเถิดครับเพื่อที่พวกท่านจะได้รับกับความดีงามและการตอบแทนอันยิ่งใหญ่ในวันที่พวกท่านกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.